สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตำเห็ดฟางนะคะ แล้วก็ตำจักจั่นที่ได้มาจากสกลนะคะ เราก็จะมาคั่วเห็ดฟางเอาแบบทางลัดเลยนะคะ คั่วเสร็จแล้วก็เตรียมเครื่องจะมาตำก็จะมีจัก
อ่าที่ขาดไม่ได้เลย
จักจั่นมีเห็ดมีพริกอะไรที่เราเตรียมกันไว้นะคะ ที่ขาดไม่ได้คือ
ปลาร้าดอง
ปลาร้าค่ะ ปลาร้าต้มจากอุดรนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีน้ำตาลมีผงนัวนะคะ
แล้วก็ผงนัว
เดี๋ยวเราจะมาตำกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะทำกับข้าวรอคุณลูกสาวเรา
ดูจักจั่นดูแล้วน่ากินมากเลย
ชอบกินอะไรแบบนี้
เตรียมเครื่องเสร็จก็จะลงมือตำได้เลย
ไปทำกันเลย ค่ะ
ใส่พริกใส่เครื่องที่เราคั่วไว้นะคะ เราคั่วกระทะนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเตา
นะคะ
เห็ดแล้วก็คั่วหม้อเอา คั่วใส่น้ำเฉย
ใส่เลยจ้า
ๆ ค่ะ ตำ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 ให้ละเอียดเลย ตำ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 เข้าไป รอดูว่ามันจะอร่อยไหม ลูกเราชอบกินอะไรแบบนี้ กินแบบบ้านๆ เสร็จแล้วก็ใส่ เห็ดลงไปค่ะ เห็ดฟางที่เราคั่วให้สุกแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็โขลกแล้วก็ตำให้เข้ากันให้มันละเอียดนะคะ คือแบบว่าให้มันเข้ากันให้แบบมันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เริ่มสีสันน่ากินละ ใส่ผงนัวไปนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าเห็ดฟางมีความหวานของมันอยู่แล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าอุดรธานีของเราค่ะ อันนี้เราจะค่อยๆใส่นะคะ กลัวว่ามันจะเค็มเนาะ แล้วก็ชิมไปเรื่อยๆก่อน ถ้ามันไม่พอเราค่อยเติม เราจะไม่ใส่ทีเดียวนะคะ ถ้ามันเค็มแล้วมันจะเอาคืนไม่ได้นะคะทุกคน มันก็จะไม่อร่อย เวลาเราทำเราจะค่อยๆเติมความเค็มนะคะ เราไม่เติมทีเดียวนะคะ ก็ใส่หัวหอมลงไป ไอ้ต้นหอมผักชีลงไปแล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ เพราะว่าลูกสาวไม่ชอบกินผักดิบ เราก็ต้องโขลกให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
เสร็จแล้ว กินแบบบ้านๆนะคะวันนี้
เสร็จแล้วค่ะ มีตำจักจั่น มีลาบปลาดุกซื้อจากตลาด
ตลาดนะคะอันนี้ตำเห็ด
แล้วก็ตำเห็ดฟางที่ตำเองนะคะ
จากสกลที่เรา
ผักสดมาจากสกลนะคะ ลูกมาแล้วก็หิว